ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อ่าทางช่องสินพารวย ทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาตามกันต่อครับกับเลขเด่นบนสูตรที่สองสูตรสุดท้ายครับเด่นบนสูตรที่สองสูตรสุดท้ายประจำงวดวันที่ อ่าหนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดครับ ครับก่อนจะไปเบิ่งเลขเนาะครับเนาะขอฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ กดที่ยังบ่ติดตามมากดติดตามในช่องสินพารวยนำเด้อครับ ครับก็มาเบิ่งเลขกันเลยครับ หวยสัญจร การระมัดระวังกันจักหน่อยเนาะครับเนาะหวยสัญจรงวดนี้ สูตรที่หนึ่งครับ สอง สี่ แปด เจ็ดเก้าครับ สูตรที่สอง เลขเด่นหนึ่งสามสี่ครับ อ่าส่วนเลขเด่นส่วนสูตรที่สองเนาะครับเนาะแม่นเอาเลขเด่น เลขเด่นจากตัวนี้เนาะครับเนาะสามตัวมาหนึ่งตัวหนึ่งสามสี่เนี่ยครับเลขที่ส้นกันจากสูตรที่หนึ่งครับ เลขที่ส้นกันสูตรที่หนึ่งคือหนึ่งสามสี่ครับ เอามาจับส้นกับสูตรที่สองครับหนึ่งสามสี่มาหนึ่งตัวหรือสองตัวครับ เอามาจับส้นกับสูตรที่สองครับ ครับเลขส้นกัน ส้นกันที่เลขสี่ตัวเดียวครับ วิ่งสี่ตัวเดียวครับ นี่นะครับวิ่งด้านนี้วิ่งสี่ได้ครับ ส้นกันที่เลขสี่ วิ่งสี่ได้ครับนี่ วิ่งสี่วันนี้ ว่าเดี๋ยวมันส้นกันที่เลขสี่ครับ ส้นกันที่เลขสี่ตัวเดียวได้ครับ สูตรที่สองวิ่งสี่ตัวเดียว เลขจับคู่ครับ ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ สองสี่ เก้าสี่ครับ นี่คือสุดเด่นนะครับ ส่วนสุดล่องเนาะครับ สุดล่องก็มี สามสี่ ห้าสี่ เจ็ดสี่ แปดสี่ สุดล่องครับ ฟันธงสามคู่ครับ สุดเด่นสุดเน้นสุดฟันธง ฟันธง สี่มาเนาะครับ หนึ่งสี่ สองสี่ครับ สองสี่หนึ่งสี่ ครับ ส่วนจุดเด่นก็มี ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่เก้าสี่ได้ครับ เจ็ดสี่ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอครับ ในส่วนที่พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอนะครับเนาะพอชิ้นก็ขอ อ่านสรุปอีกรอบหนึ่งเนาะครับ ครับสำหรับเลขเด่นบนสูตรที่สองประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับสูตรที่หนึ่งเด่นสองสี่แปดเจ็ดเก้าครับสูตรที่สองหนึ่งสามสี่ส้นกันที่เลขสี่ครับส้นกันที่เลขสี่วิ่งสี่ตัวเดียวครับวิ่งสี่ตัวเดียว ถ้าสี่มาเนาะครับเนาะจะมีศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่เก้าสี่ครับเป็นสูตรเด่น ส่วนสุดร่องก็มีสามสี่ห้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่ครับสุดฟันธงฟันธงให้สองคู่ครับหนึ่งสี่กับสองสี่ครับ ครับเลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อครับขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนจงพิจารณาญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะครับน้องวันนี้ก็เป็นหวยสัญจรยังก็เกิดขึ้นได้เนาะครับขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนจงพินิจพิจารณาให้ดีเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนจงโชคดีเด้อครับสวัสดีครับ